ความรุนแรงของสภาพอากาศที่แปรปรวนก็ส่งผลกระทบทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมในผลผลิตทางอาหารทั้งพืชปศุสัตว์แล้วก็อาหารประมงค่ะเพื่อให้เห็นผลกระทบที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากขึ้นต้องไปเดินดูที่ตลาดกันนะคะคุณสิริมาทรงกลิ่นไปสำรวจตลาดพบว่าปัญหาสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ทั้งกับแม่ค้าแล้วก็คนจ่ายตลาดก็คืออาหารที่มีราคาแพงและของที่ไม่พอจำหน่ายด้วยค่ะ
ภัยแล้งส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีผลตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงปลายทางโดยเฉพาะอาหารการกินอย่างราคาอาหารนะคะเนื้อสัตว์นี่ได้รับผลกระทบมากเลยทีเดียวเดี๋ยวไปสำรวจดูกันนะคะว่ามันจะแพงขึ้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ
เริ่มต้นกันที่ราคาหมูค่ะ ได้ยินเสียงบ่นจากแม่บ้านหนาหูว่าราคาแพงขึ้น ต้องไปถามนะคะว่าแพงขึ้นจริงหรือไม่
ภัยแล้งเนี่ยมันทำให้ราคาข้าวของมันแพงขึ้นหมูนี่ได้รับผลกระทบด้วยไหมคะ
หมูหมูก็ขึ้นราคาครับ
ขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็จะขึ้นเป็นช่วงๆอย่างก็สัปดาห์ละสองบาทมั่งสามบาทมั่ง ช่วงขึ้นสักสองเดือนนี้มันก็เท่าไหร่ครับล่ะสิบกว่าสิบกว่าบาทหมูมันกินอาหารน้อย ก็ใช้เวลาเลี้ยงยาวขึ้น
ไม่ต่างจากไก่ที่ตอนนี้ก็ราคาสูงสุดเลยก็ว่าได้
พออากาศร้อนไก่ก็ไม่ค่อยกินอาหาร ไก่ก็จะตัวเล็ก อืม
มันขึ้นมันขึ้นอยู่กับอากาศ
ใช่อากาศ
พอเวลาอะไรจะแพงก็จะแพงเหมือนกันหมดเนื้อสัตว์ก็แพงหมูไก่ขึ้นราคาหมดเลยไข่ก็เหมือนกันนะคะไข่ก็มีราคาแพงขึ้นไปดูผักกันบ้างค่ะผักนี่ต้องใช้น้ำในการรดเขาก็บอกว่าในช่วงที่อากาศมันร้อนๆแบบนี้ผักบางชนิดนะคะแพงมากเดี๋ยวไปถามร้านนี้เลยพี่ศรีนวล อะไรที่มันแพงในช่วงหน้าแล้งนี้อะคะที่แบบแพงมากๆเลยเนี่ยค่ะ
มีถั่วแล้วก็พริก
อืม
ทุกอย่างดีกว่าต้นหอมก็โลเป็นร้อย
อ๋ออย่างนี้มันมีผลอะไรต่อลูก
ยากซะหน่อยค่ะ
ปกติขายวันร้อยกว่ามัดเหลือหกสิบ
ก็คือหายไปเกือบครึ่ง
จ้ะ
แล้วมันมีผลยังไงต่อรายได้ไหมคะ
มันก็ลดลงสามร้อย
อ๋อตามแหล่ง
น้ำในคลองแห้งอ่ะ
แห้งเยอะไหมคะ แห้ง
ไม่มีเลยอ่ะ
อืม
ขณะเดียวกันอากาศที่ร้อนก็ทำให้ปลูกผักใบไม่โต หรือบางอย่างมีดอกมีผลบ้างแต่ก็ไม่งดงามเหมือนก่อน
สลัดกวางตุ้งคะน้าอะไรพวกนี้ครับมันจะขึ้นยาก
เป็นนานหรือ
และในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ผู้บริโภคหลายคนเลือกรับประทานเท่าที่จำเป็นและดีต่อสุขภาพที่สำคัญต้องคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป สิริมาทรงกลิ่น ThaiPBS รายงาน